เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการพาไปหาจุด spawn Crystal นะครับผมและคริสตัลเนี่ยไว้ใช้ทำอะไรใน map Bladers Rebirth นะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหาก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยน้องๆทุกคนด้วยนะครับคริสตัลนะครับเอาไว้ใช้อัปเกรดตัว Beyblade ให้เป็น Legendary นั่นเองนะครับส่วนคริสตัลจะหายังไงนั้นมาเรามาดูคลิปนี้พร้อมๆกันนะครับเริ่มแรกเลยนะครับจุด spawn ของมันจะอยู่บริเวณข้างๆสุสานนะครับป่าเดี๋ยวพี่พาไปว้าวขึ้นตึก <laughs> ขึ้นตึกเฉยมันจะอยู่บริเวณด้านตรงนี้ครับตรงมุมมุมตึกแถวๆเนี้ยครับนี่ข้างๆสุสานตรงนี้เลยนี่จุดแรกนะครับผมอ่ะจุดต่อไปนะครับจะอยู่บริเวณต้นไม้นะครับต้นไม้ตรงนู้น ข้างๆถังน้ำมันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป นะครับ มันจะเป็นต้นไม้นะฮะ นี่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 แถวนี้แถวนี้นะครับนี่จะอยู่แถวนี้เลยอ่าอยู่บริเวณนี้นะครับจุดต่อไปนะครับผมจะอยู่บริเวณบ้านไม้แถวริมหาดนะครับให้เราไปที่ริมหาดนะครับ มันจะ spawn บางทีมันอาจจะ spawn อยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจเห็นเห็นต่างชาติเขาโพสต์กันว่ามันอาจจะมีแถวๆนี้ด้วยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ที่มัน spawn แน่ๆก็คือแถวๆนี้นะครับเนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยมันจะมันจะ spawn แถวๆนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเนี่ยก็จะ spawn แถวๆเนี้ยครับมันก้อนมันจะเป็นก้อนผลึกคริสตัลแบบสีขาวๆเลยเออแบบเด่นๆเลยนั่นแหละครับต่อไปนะครับผมจะอยู่บริเวณทางเข้าใต้ดินตรงไซต์ก่อสร้างนะครับให้เราตรงไปที่นู่นเลยไซต์ก่อสร้างตรงนู้นเลย ยิงยาวๆไปฮะซึ่งคริสตัลมันจะ drop อยู่บริเวณตรงเนี้ยครับคือเข้ามาปุ๊บเราเห็นเลยมันจะอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้ครับเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้เลยต่อไปนะครับผมจะมีตรง นี้นะครับตรงโซนหิมะมันจะอยู่บริเวณ อ่ามันจะอยู่บริเวณตรงนี้นี่มันจะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยอีตรงนี้เลยครับเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลย อ่ะเนี่ยคริสตัลมันจะอยู่ตรงนี้เลยพี่มาเก็บบ่อยมากตรงนี้ <laughs> พี่มาเก็บบ่อยมากจุดต่อไปนะครับจะอยู่บริเวณต้นไม้ข้างๆลานสเก็ตนะครับ นี่มันจะอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับมันจะอยู่แถวๆนี้มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับต่อไปนะครับผมจุดสุดท้ายที่จำได้นะครับที่เห็นว่ามัน spawn เนี่ยอยู่ด้านบนตึกของ ดับเบิลยู บี บี เอ นะครับนี่นี่ขึ้นมาด้านบนเลย มันจะอยู่บริเวณตรงนี้ตามมาฮะ โอเคครับถึงเรียบร้อยมันจะมันจะ spawn อยู่แถวเนี้ยเนี่ยบริเวณนี้เลยเนี่ยเนี่ยแถวแถวนี้เลยครับเนี่ยมันจะ spawn อยู่แถวเนี้ยที่จำได้แล้วพี่ขึ้นมาเก็บนะตอนนั้นจำได้เลยแต่ว่าอัดคลิปไว้ไม่ทันนะครับเนี่ยมันจะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่มีตำแหน่งเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์พูดคุยกับไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสงกรานต์นี้นะครับเล่นน้ำให้สนุกเดินทางปลอดภัยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานค